อ่ะก่อนอื่นนะครับผมก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนครับอยู่กับผมอัน เอ ที ซี ใน channel เพื่อนรักใต้น้ำครับทุกคนครับวันนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับบ่อปลาบ่อหนึ่งของผมนะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดสำหรับนักเลี้ยงปลาหลายๆคนผมก็ เกิด เหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะเขาเรียกความบังเอิญแล้วก่อนหน้านี้ในบ่อปลาของผมนะฮะจะมีบ่อปลาข้างบนนะฮะอยู่อีกบ่อหนึ่งและเป็นปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งครับมีครั้งหนึ่งครับพี่ที่ช่วยงานผมนะเขาเปลี่ยนน้ำปลาบ่อข้างบนให้แล้วลูกปลามันเผลอตกลงไปในบ่อเนี้ยหนึ่งตัวครับเพื่อนๆเป็นตัวผู้มันก็เลยไปผสมกับแม่พันธุ์ปลาหางนกยูงบลูการ์ดของผมครับแล้วเวลาก็ผ่านมาเนิ่นนานเนาะประมาณครึ่งปีแล้วทุกคนปัจจุบันเนี่ย มีลูกปลานะครับสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาในบ่อนี้ครับโดยที่ผมนะฮะไม่เคลื่อนไหวบ่อนี้เลยก็คือจะมีแค่การถ่ายน้ำออกแล้วก็ยังให้ปลาคงเดิมผมอยากจะดูว่าปลาที่มันตกลงมาครับมันผสมกับตัวเมียบลูการ์ดแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คือผมได้ปลาสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับปลาที่ผมได้มานะอันนี้เราจะวางโหลไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับเพื่อนๆเอ่อสำหรับปลาตัวเนี้ยมันกลายเป็นการ์ดสีทองครับเพื่อนๆแต่นะฮะลักษณะที่เปลี่ยนไปเนาะเดี๋ยวผมให้ดูตัวแม่ปลา blue card ก่อนนะตัวตัว blue card ตัวเมียนะครับจะมีลักษณะเอ่อ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือ blue card นะครับตัวเมียนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่คือตัวที่เป็นลูกของเขาครับก็เป็นร่วมคอกของตัวเมียนี่แหละครับเพื่อนๆนี่ฮะมันก็ยังออกมาเป็นการ์ดบางตัวนะแต่นี่คือตัวใหม่ครับนี่ เห็นไหมครับมันกลายเป็นปลาที่มีเกล็ดสีทองนะครับและยังมีลายข้างนะฮะคล้ายๆกับตัวของ blue card อยู่แต่ลักษณะอื่นที่หายไปก็คือลายหางครับลายหางที่เป็นหางจุดหายไปครับเกล็ดปลานะครับออกมาเป็นสีทองนะครับแล้วหางก็ออกเป็นสีแดงคล้ายๆกับพวก red card แล้วก็มีสีฟ้าผสมครับ โอ้โหบอกเลยว่า แจ่มว้าวมากนะครับเดี๋ยวผมจะคัดออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองคัดออกมากันดูหน่อย โอ้โห สิ่งที่ผมจะต้องคัดตอนนี้ก็คือตัวเมียที่มัน แตกต่างออกไปนะครับ ผมมันเยอะมากนะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ฮะในบ่อนี่ปลาเยอะมากเลย ปัญหาคือ ผมจะต้องหาตัวเมียที่มีลักษณะหางนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาคัดในเออนี่นี่แบบนี้นะครับที่หางไม่ลายนะครับเพื่อจะเอามาเข้ากับตัวผู้นี่แหละมันน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับนี่พอเรามาเข้ากันนะครับทุกคน เอ่อแบบเนี้ย ผมก็จะได้ตัวสายพันธุ์ใหม่ออกมาครับ เรียกว่าเป็นตัว การ์ดทองนะครับแต่หางมันไม่จุดนะอาจจะเรียกแบบอื่นได้นะครับอาจจะตั้งชื่อให้ใหม่ได้นะครับ โดยตัวที่ตกมาผมขออนุญาตไม่บอกนะครับว่าเป็นปลาสายพันธุ์ไหนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันมีบ่อปลาวางอยู่ข้างบนนะครับ ยังมีตัวที่เป็นหลุด red card ออกมาอยู่นะทุกคน โอ้โห อ่ะเดี๋ยวที่เหลือผมจะคัดออกมาครับผมก็จะเอาปลาพวกเนี้ยไปใส่ตู้ไว้ก่อนเพราะว่าอะไรครับผมอยากจะ เอาเอาไว้ข้างล่างนี้เนาะ ผมผมอยากจะล้างบ่อนี้ด้วยครับ ก็เลยจะเคลียร์บ่อเลยโอ้ยแสงหายอะ เดี๋ยวบ่อเนี่ยผมจะเอาจริงๆมันคือบ่อของ blue card เลยครับแต่ว่า ในเมื่อ ในเมื่อนะครับเราจะเคลียร์บ่อแล้วเราก็จะเคลียร์เลยนะครับทุกคน เราจะได้คัดปลาด้วยครับ ก็คือผมได้ปลาสายพันธุ์ใหม่มาจาก blue card นะครับโอ้โหบอกเลยว่า งานนี้มันจะ work หรือไม่ work นะครับก็อยู่ที่ความนิ่งในการพัฒนาต่อไปเนาะ แต่ผมยังตั้งชื่อไม่ได้ครับ มันเป็นปลาเกล็ดทองครับเปลี่ยนเป็นเกล็ดทองแล้วและหางยังเป็นหางเดลต้าเขาคงเป็นการ์ดอยู่เขาคงคือต้นสายก็คือ blue card แต่ตัวผู้ที่ตกลงไปเป็นตัวจ่ายสีนะครับเพื่อนๆ โหลูกปลาลูกปลาตึมเลย บ่อนี้ก็ต้องล้างครับเพราะว่า ก็ต้องเคลียร์นะครับเพราะว่าถ้าไม่ไม่เคลียร์บ่อเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้เห็นตัว ตัวปลาที่ มันอยู่ในบ่อทั้งหมดนะผมต้องเอาไป เอาไปอยู่ในบ่อแยกใช่สวยมาก หางมันออกเป็นเอ่อ แดง เอ่อเป็นส้มฟ้าและลายยังมีแถบดำนะฮะคล้ายๆกับพวกการ์ด แต่มันกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ไปละ ก็เลย ตั้งชื่อมันไม่ได้มันก็เป็นการผสมสีอะทุกคนการพัฒนาปลาหางนกยูงนะครับมันก็คือการผสมสีเนาะ อย่างเช่นนะฮะเราเอาตันโจเนี่ยไปผสมกับ ทักซิโดตันโจเนี่ยก็ได้ตันโจทองออกมาด้วยนะครับทุกคนที่ผมทำเนาะ เอาแพนด้าเนี่ยไปผสมกับปลาที่กระโดงใหญ่ก็จะได้สีอื่นออกมานะครับบางสายถ้ายีนมันไม่เข้ามันก็จะย้อนมาเป็นคล้ายๆป่าครับทุกคน ถ้าถ้ายีนมันเข้ากันไม่ได้นะบางตัวแบบเอ่อปลามันเข้ากันไม่ได้อะ มันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆป่าครับ เดี๋ยวผมจะต้องคัดแยกนะว่าจะ เอาตัวไหนเป็นตัวทำสายก็อาจจะเอาแบบนี่ตัวผู้ที่มีเกล็ดนะฮะเป็นสีแบบ เงินเงินแบบนี้นะตัวเมียตัวเมียจะเป็นแบบนี้นี่หางจะออกเหลืองๆครับถ้าเป็นตัวเมียข้อของตัวผู้นี่นะ อาจจะเอาตัวเมียในข้อการ์ดตัวนี้ย้ำเลยก็ได้นะทุกคนเราก็จะ เอ่อในข้อในข้อการ์ดทองเนี่ยครับ <laughs> แต่มันหางไม่จุดแล้วอะการ์ดนี่คือจะเป็นหางจุดเนี่ยมันก็เลยเรียกการ์ดไม่ได้แล้วอะอาจจะต้องเรียกอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องแบบแนวแบบแวนด้าไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ค่อยว่ากันไปเนาะ แต่ที่แน่ก็คือต้องเคลียร์ปลาออกก่อน <laughs> แล้ว แล้วบ่อคือโอ้โหบ่อนี้อึปลาเยอะนะของเสียในอ่างเยอะนะครับก็อาจต้องใช้เวลาเคลียร์นิดหน่อยจริงๆถ้าจะเคลียร์ก็เอ่อ เปิดน้ำออกเลยไหมง่ายกว่าเนาะ นี่ เปิดเปิด เปิดน้ำออกเลยครับทุกคน นี่ เปิดน้ำออกแล้วก็ ให้ปลาออกมาอยู่ตรงท่อเลย แบบนี้นะฮะอันนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราทำท่อระบายน้ำเราจะเคลียร์ปลาได้เร็ว นี่ เห็นไหมมันก็จะเคลียร์ได้เร็วนะครับ มามาเดี๋ยวอธิบายลักษณะก่อนนะครับนี่ เราจะเห็นว่า ตัวผู้นะครับเดี๋ยวหาแสงธรรมชาติก่อนนี่ฮะในกล้องเห็นไหมครับ เกล็ดนะครับมันจะออกเป็นแบบเอ่อถ้าถ้าแสงธรรมชาติส่องนะครับมองจากตรงเนี้ยจะมีความเป็นสีฟ้าเนาะ มีสีผสมก็คือทองนะครับฟ้าทองตัวด้านในออกทองมากนะครับนี่มันมีสองสีนะตัวเนี้ยออกทองตัวเมียนะครับจะเป็นตัวนี้ครีบจะออกเหลืองๆนะครับจากปกติ blue glass ครีบจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ ตัวเมียในนี้มีหลายตัวนะที่เป็นคอกเดียวของเขาอะ ขีดเส้นข้างนะบางตัวก็หายไปนะครับแต่หางยังเป็นแฟนเอ้ยตัวนี้หางน่าจะออกเป็น fantail นะยังไม่ถึงกับเดลต้าหรือว่าอาจจะต้องฟอร์มดูก่อนถ้าเป็นการ์ดส่วนใหญ่จะเป็น delta tail นะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็น super fantail ก็คือแบบหางอ่าหางไม่ออกเป็นสามเหลี่ยมอ่ะมันจะออกแบบ อารมณ์แบบฮัทใหญ่ๆนะครับแต่ไม่ถึงขั้นสามเหลี่ยมนะครับเนี่ย อืมสวยนะเนี่ย <laughs> ได้หางนกยูงสายพันธุ์ใหม่เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เอ่อโชว์อีกทีนึงเดี๋ยวจัดไฟสวยๆดูว่าผมคัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ระหว่างนี้เราก็รอน้ำก่อนนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่นักเลี้ยงปลาหลายคน เอ่อไม่คาดคิดนะครับ ของผมเพิ่งเกิดกับบ่อนี่แหละนะครับมันก็คือลูกปลานี่แหละครับในบ่อบนตกลงไปแล้วพอมันเติบโตขึ้นมานะครับมันมาผสมกับแม่ปลาที่อยู่ในบ่อครับมันก็เลยกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่โผล่ขึ้นมาครับดังนั้นนะครับปลาหางนกยูงมันเลยเป็นปลาที่ เอ่อ ไม่มี ขีดจำกัดนะฮะก็สามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะปลาหางนกยูงนะครับเยอะมากเลยอะ ตัวเมียในบ่อเนี่ย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาตักไหมมันเยอะเกินนะ เดี๋ยวมาหาที่ตักปลาก่อน ระหว่างนี้ก็ ดูน้ำ ดูน้ำไปก่อน <laughs> หาที่ตักปลาแป๊บนึง ปลามันเยอะนะครับ นะฮะเรามีวิธีการจัดการบ่อที่ง่ายเนาะเดี๋ยวบ่อนี้ก็เอากลับมาเพาะ blue glass เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า blue glass นี่ค่อนข้างจะ เหลือไม่เยอะแล้วตอนนี้นะฮะก็เลยต้องทำจำนวนเพิ่มต่อ เดี๋ยวจะเอาผู้การ์ดม่วงมาใส่ ผมมีการ์ดม่วงอยู่ ที่ได้มาล่าสุด อ่านี่ตัวเมียครับเบลเลอร์ท้องทุกตัวท้องแก่ทุกตัวปลาเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาใส่ตู้สี่สิบ ตู้สี่สิบนิ้วเนาะแล้วเดี๋ยวจะแต่งตู้โชว์นะว่าเอ่อตู้ที่เราใส่นะครับมันจะเป็นยังไง จัดตู้จัดพืชน้ำสวยๆเนาะสักสักมุมหนึ่งสักสักตู้หนึ่งครับมีตู้สี่สิบนิ้วว่างพอดีผมประกอบไว้นะ ตอนแรกใส่ปลาแม่น้ำไว้ครับแต่รู้สึกว่าเลี้ยงเยอะเกินนะครับปลาแม่น้ำก็เลยแบบจะเอาไปลงบ่อใหญ่กันนะฮะพวกตะเพียน เออลงไปลงไปหลายตัวแล้วในเนี้ยเดี๋ยวดูทีเดียว ตัวเบลเลอร์เลยครับ อันนี้ยังเป็นแม่การ์ดนะแต่มันโดนผสมไปแล้วครับพวกเนี้ยจะเอาเข้ากับการ์ดอีกก็ไม่ได้ครับ ผมก็เลยจะแยกทำไปเลยครับพวกนี้ ไม่รู้ละจะได้สายไหนนะระหว่างการ์ดทองกับ กับเอ่อจะได้ไหมหรือว่าอาจจะเรียกว่ายังไงเดี๋ยวใครตั้งชื่อได้ก็ช่วยตั้งได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียสายเขานี่ ถ้าตัวเมียสายเขาอ่ะเอ่อครีบมันจะออกเป็นสีเหลืองครับชัดเจนมากเลย อันนี้เรียกว่า ว้าว โชคดีนะครับโชคดีในความโชคร้ายนะครับ ในความโชคร้ายก็คือ เราไม่ต้องการปลาสายพันธุ์ใหม่เพิ่มเลย แต่ความโชคดีก็คือมันดันออกมาสวยครับ ก็เลยว่าเป็นโชคดีไปนะฮะ ถือว่าโชคดีมากกว่าโชคร้ายแล้วกัน นี่ลูกปลานี่ เปลี่ยนน้ำก็ต้องดูลูกปลาดีๆครับ ติดมาตัวหนึ่ง ดูอ่างนี้ควรทำความสะอาดนานแล้วเนี่ย อ่างมันรั่วนิดหน่อยนะอาจจะซ่อมก่อน มันรั่วตรงไหนไม่รู้หาจุดรั่วไม่เจอ โอ้โหลูกปลาเยอะมากเลย มองจากข้างบนนี่ น่าจะเป็นลูกของเจ้าพวกนี้แหละ ถ้าปลาสายพันธุ์ใหม่บางคนก็ยังไม่นิยมเนาะแต่ก็จะมีคนประเภทหนึ่งนะครับที่ชอบแบบปลาแปลกๆหรือปลาใหม่ๆอะไรเงี้ยครับเหมือนผมอะ <laughs> ผมก็ชอบนะปลาแปลกๆครับ พวกนักนักสะสมนี่ครับ หลายท่านที่เป็นนักสะสมก็จะเอ่อนิยมนะฮะปลาสายพันธุ์ใหม่กัน ในนี้มีลูกปลานะถ้าเราออกไปหมดเนี่ยสมมุติเนาะ มันติดมาตัวหนึ่งมันโตมาเราเอาปลาลงอีกก็ผสมกันมั่วอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเอาการ์ดม่วงลงตู้เนี้ยตัดสินใจละ เออลงมา หมดยังลูกปลาหมดยัง ถ้าหมดแล้วก็ เอ้ยยังวะยังไม่หมดนะ มีอยู่ ลูกปลาเนี่ยตักยากกว่าปลาโตเยอะนะครับ ปลาโตเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ที่ยากๆคือลูกปลาครับ โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปเคลียร์บ่อที่เราจะเอาปลานะครับ มาลงก่อนนะครับด้านเดี๋ยวอ่างเนี่ยผมจะล้างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหลังที่ผมเปลี่ยนน้ำในโหลที่ใสๆแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะสวยแค่ไหนครับทุกคน let's go ครับ